ไปกันต่อเอาใจคนอื่นเขามากเลยนะ เอ้ย
นึกไม่ออกว่าจะทำยังไง
เฮ้ยสวิตช์อยู่ไหนอะ
ก็
ไปขึ้นไปเลย
ฟอวันฟอวัน ออกไปไปไป
เปิดแล้วเปิดให้แล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องเขียนจดหมายมาหารัฐหน่อยสิ
เออโดนเสา
แป๊บนึงนะไฟฉายแล้วเป็นไหนวะ
ได้
อย่าบอกนะแบตหมดอะ
ตามนะ
แฮม
หายว่าไปกับตา
แล้วอยู่
โอ้ยไม
ฮะมีด่าน่นี้ด้วย
เสียตังค์ฟรีโอ้โหไปโถถังอุตส่าห์นั่งหาตั้งนาน
เปิดโอกาสให้ใครมาจีบ
เฮ้ย ปุ่งแล้วเฮ้ยปุ่งแล้วเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไหน
ไปดูดิ
ก็สวยๆทั้งนั้นเลย
เดี๋ยววะ
เหมือนมีห้องใหม่เหมือนมีห้องใหม่อ่ะ
เองนั่นแหละจะลืมรัดก่อน
อยู่ตรงเนี้ยห้องใหม่อ่ะแต่ไม่มีอะไรเลย
ไม่ลืมหรอก
เออ
เหมือนไปห้องหลบรัดเฉยๆอะ
ชีวิตของยุทธอะ
มั้ง
รัดแอมบูธอะ
คงหาคนที่เข้าใจยุทธเหมือนรัก
เออ
วัดไหน
ไม่ได้อีกแล้ว
โอ้โห ไฟฉายก็ไม่มีไม่เป็นไร เราเดินตามเงา นี่มีของ โอเคโอ้ยมืดอีกห้อง
นี่ไง โอ้โห เนาะ
โอ้ยนี่ตกใจหมด ไอ้นี่เดี๋ยวก็ตีบหน้าฟันหักให้เลยนี่ เหมือนว่ามันจะไม่เก็บ มันไม่มีเก็บเหรียญอัตโนมัติแล้วอ่ะ
นี่ไงมา อัตโนมือมากกว่า
เออ อัตโนมือไม่อัตโนมัติ โอ้ยมีเสียงรบกวนจังเลยอันนั้นไง คนละตู้คนละตู้รอตัวนี้ ไปเร็วๆ รอดไหม
ทันอยู่ทันอยู่มาแล้ว
โอเค ดูจะไม่ทันซะแล้ว
อืมตาผิงไฟ
โอ้ยร้อนร้อน เนี่ยนะ
ว้ายตกใจเบ้อ
<laughs> รู้ว่าแมงมุมเลยอ่ะ แล้วไฟมันหายไปไหนหมด ประเดี๋ยวไฟแตก เฮ้ย ห้องนี้
ห้องนี่แหละข้างบนอะห้องข้างบนไม่มีแหละ
เราอยู่ไหนแล้วเนี่ยมองไม่เห็นเลยไลท์
อยู่หลังอยู่หลัง
วันนั้นเราเผื่อเข้าตู้ เมียนหยังก่อน ตู้นี้
แม่รู้ถ้าลูกทำอะไรแล้วมี
20แล้ว
เออ
ลัดมาห้อง
เอ้ ย
ที่4ใช่ป่ะ ภาวะของใครเอ่ย
ไม่รู้ ไม่รู้
เอ้ยไรแล้วเห็นไฟกระพริบป่ะ
แซลมอนจากนอร์เวย์ความอร่อยที่ล้ำไหลที่ปากของแบบซา
กระพริบด้านน่ะ อันนี้ของกระพริบของจริง
ย่าง
ตองนี้
ลงตัวกับอาหารทุกมื้อ
มาไหม
แซลมอนจากนอร์เวย์
มาไหม มา
อะไรนะ
หลอกมาหลอก เฮ้ยมีกุญแจว่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมีเทียนไข
ไปกันต่อ สงสัยเวลาที่เขาเริ่มเจ็บมากไปหรอมั้ง
แฟนมีต 2024 วันศุกร์ที่ 18 ตุลาคมนี้ เวลา 17 นาฬิกาณ ฟีนิกซ์แสควร์
อ้าว
ชั้น 5
เทียนไขบ้าเลยวะเนี่ย
ประตูน้ำติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางโซเชียลมีเดียของ
นี่ไง ไปต่อ
PS3
ใส่ก็ไม่ได้แต่เทียนดับเนี่ย
ค่ะ ดูทีวี13ดูมือถือกด3 plus
เออ ไปไปไปเอ้ย เฮ้ยตกใจดิว่าไม้กางเขนสะดุ้งเลย ทำไมไฟตกอ่ะ
เอ้ย ไม่รู้ไปก่อน
รถมาปะ
ไม่รู้เดี๋ยวรู้ก็เจีย
รถเตรียมอยู่เนี่ย
เอ้ย
นี่ทำไมมองมองกันมาเนี่ยเหมือนเห็นผีกันเลยเหรอ
มาปะ มาไหม
ฉันนึกว่าฉันไม่รู้หรอกว่าเธอกำลัง
มาไหมมาไหม
ไม่มา
หัวฉัน
ไม่มาไม่มา
ไม่มาไม่มา
ตกใจ
หน้าด้านไปหน่อยปะ
ไม่ มันน่าจะเป็นแค่
คุณหึงลูกคุณหรือว่าหึงฉัน
เฮ้ยน่ารักว่ะ อิวเยี่ยมเลยจะไปยิบดบดบดะ
ผมคิดว่าโรงเรียนเก่าขนาดไหนถึงมียางลบเนี่ย
หวานรัก
มั้งเก่าโคตรมั้ง
คนนี้
โรงแรมหรือโรงเรียนเนี่ย
13ดูมือถือ
อะไร
3 plus
โดนอะไร
เออ
อะไร
เออผมก็แอบไปนะแอบใต้เตียง
เฮ้ยดูเล่นเกินคนตกใจ มีแต่ยางลบเนี่ย นี่เจอแล้วห้อง30
เฮ้ยแบตเตอรี่ผมแบตเตอรี่ ห้องเราแบตเตอรี่แบตเตอรี่เนี่ยห้องเราแบตเตอรี่เนี่ย
แล้วทำไมอ่ะ
แบตเตอรี่ เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ย
สุกในแบบของ
ทำไมเราไม่มีไฟฉาย
ใหม่กับยำยำจัมโบ้
ก็ไฟฉายแล้วหายไปไม่ใช่เหรอ
เส้นเหนียวนุ่มลื่น
มา
เออไม่ ผมค้นปีนี้นี่เกิดจะมีอะไรดีๆ
ให้สุด ให้สดสไตล์
ไม่ดีอ่ะไปแล้ว
ห้องเราเนาะ แบตเตอรี่
ถึงตลอด
ห้องนี้
เสียง
แปลกนะ
พัทยา
โอ้ยโหใช่ไหมในนี้มีอะไรมีอะไร
มีไฟแช็กไฟแช็ก
ช่วยเสริมบำรุงผมเขียวมากขึ้น10 เท่าผมเงาสวย
เก้าอี้
ไอห้องเนี่ย
สวยได้ไม่น้อย
ไป
อยากมีผิว
มาขายเลย
เด้งใน1 ชั่วโมงไหมลอรีอัลปารีสรีไว
กด let's go let's go let's go
อ๋อคือเอา อ๋อเอาไฟแช็กมาจุดนี่เอง
ไฮยาเล็กกว่า50 เท่าผิวดูอิ่มเด้งใน1 ชั่วโมง
มาดิเดี๋ยวเอาซิปโป้ลนเลยมาดิ
เซรั่มดี
มาดิ
พร้อมแบบซองลองเลย
น่ากลัวโห
ไม่น่ากลัวนะ ทำไมรู้สึกมันมาเยอะแปลกๆวะ
สนับสนุนโดย
ตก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 
น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเข้มข้น
อย่ามา
เนสกาแฟยังหนึ่ง
อ่ะ
สูตร
ไลท์ด่านนี้แหละที่ไลท์ ตายตลอด
น้ำยาต้อง น้ำยาซีบีของ
เราด้วยมา เดี๋ยว มาได้ไง มาได้ไง ฮะ อะไรวะเนี่ย
โอ้โห
โอ้ hello is you you ตาย
อิสยูผม
who is rush อะไรวะเนี่ย
ทำไมคุณถึงตาโคอินอส
ก็คุณอยู่ใน cutscene ไหนบ้า
เราควรหาที่ซ่อนเหรอที่มันจะจิวคนก็มาตอนแอ
นาฬิกา
สามสีแบบ
ใช่ ใน YouTube เขาบอกว่าด่านสีจะไม่มีนะ จะไม่มีรัดออกมา
จะซื้อนาฬิกาเรือนนี้ได้
ปะโถปะถังโอ้โห
ตั้งใจจะให้ร้านเป็นของ
ไปกลับ
อีกครั้งหนึ่งเลย
ไปกลับกลับ
แทนได้
เรียกครั้งหนึ่ง เรียกอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวไว้เจอกันใน EP 2นะทุกคน
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ผม
ฮะ
ไม่รู้ใส่ให้นะ
เดี๋ยว
ได้ไงใน YouTube มัน
เดี๋ยว เดี๋ยว พูดเล่นแล้วผู้พัฒนาเล่นแล้ว
เออ
ผู้พัฒนา
มันบ้าแล้วอัปเดต door for two อันนี้ for one
พอมันก็มีอ่ะ
เออ เราไม่ซื้อแล้วไฟชงไฟฉายเนี่ย ซื้อมาก็ไม่ได้เรื่อง โอ้ย
ไฟแช็ก
วิตามิน
อีกอย่างหนึ่ง
กินความ
นาฬิกาเรือนนี้ เป็นความสำคัญของนุช
ไม่ซื้อไม่ซื้อ
มันจะได้อยู่กับเราตลอดไป
ผมจะถึงขนาดข้าวหมอลำต่อ
บุกข้างหมอลำได้ยังโหลดยัง
ของนุช
โหลดยังได้ยัง
เราก็แค่ดูนาฬิกาเรือนนี้
โอเค ไป เดี๋ยวพอเลย
ก็เลยได้ของนุช
โรงแรม
จะได้คิดถึงนุชด้วย
ไป
อืมเจ้าของไม่ใช่ใช่ของ
หอมเนาะ สักพักมีปูดปิด
ฉันนึกถึงมันเอาไว้
อ้าว
บายบาย
ตลอดเวลาเลย
ไปกันต่อ
ไปเลย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้นาฬิกา
หยิบสิ
นาฬิกาเดินเร็วแบบ โอ้ my god นาฬิกาไม่
เออนาฬิกาเดินเลยแบบกว่าจริงเฮ้ยตกใจ เสียงฝนนึกว่าเสียงรัช
ไม่ดีกว่า ไม่ดีกว่าไม่มาแล้วกัน
เออแล้วตอนแรกเราคิดว่าอยู่ใน cutscene มันจะทำอะไรเราไม่ได้ สรุปตายหมดไม่สนลูกใครแล้วรัดมันไม่ฆ่าซีกเหรอวะ
ตัวมันเป็นเพื่อนกัน
ไปมาดูกันเลย
อืม โอ้โห
ไว้นั่นแหละคือ
น่าจะเป็นแบบนี้ นี่มันน่าจะเป็นตั้งแต่มาแล้วแหละ
อะไร
แมงมุมแมงมุม
<laughs> เฮ้ยห้องใหม่ ห้องใหม่จริงด้วย ออกไปห้องฟาร์มเงินว่างั้นไม่ใช่มีสวิตตี้ออกมานะ
ถึงรัฐจะไม่มีใจให้เรา
ไปเจ้าแมงมุม
ไปแค่เสร็จ
แต่เราจะมีรัฐ
spider โอ้นี่ spider
เป็นหนึ่งเดียวในหัวใจตลอดไป
ห้ามินิริเบอร์อุ๊ย
เลิกกินแต่เลิก
เจ็บด้วยนะ
อะไร
ดี
เจ็บเปล่า
ทำไม
มีผ้าพันแผลอยู่เนี่ย
อะไร
ยุทธ
เนี่ย
นายก็รู้
รู้
อ๋อ
มันเก็บไม่ได้เลือดเต็มอยู่
มันจะช่วยมันจะช่วยอะไร
แต่เราก็จะหวังต่อ
มันจะช่วยอะไรได้
หิวเลือดไง
เราตัดใจไม่ได้หรอก
อุ้ยแบตเตอรี่
ตัดได้
แหม แหม ที่ตอนซื้อนะไม่เห็นมาพอตอนต้องการไม่มี
ปล่อย
ทำไมใจร้ายกับเรานะ
สุดยอดเลยเกมดอพี่เลนมากเลย
บอกให้ปล่อยเลย
เก็บสิ
พิเศษ
ออโต้เก็บเหรียญได้เปล่า แล้ว
นี่แหละ นี่แหละเจอแล้วผม
ทุเรศที่สุด
ที่แตกว่านึงมันมีห้องใหม่
เจอแล้ว
ขอมืดตึ๊บ ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวรอด้วย
มาเดี๋ยวผมหาจะห้องแปดเอง ห้องแดงนะ
ฝนตกเบาๆเว้ยฝนตกมาก็ตกทั้งคืนเลย ได้ข่าวว่าช่วงนี้น้ำท่วม
เออผมคนละกล่องคนละกล่อง
ไหนวะ
ไปไหนเนี่ยคนละกล่อง คนละกล่องเลยเอาเลยเอากล่องนี้
แล้วได้กล่องเปล่า
โอ้
โคตรโชคร้ายเลยได้กล่องเปล่า แล้วเนี่ย
คนละกล่อง อายุ
ถ่านโอ้ยแบตเตอรี่ อีบ้าพอวันต้องการนี่ไม่มีเลยนะ โอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่EP 2ตรงนี้